สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันไม้นะครับ แต่วันนี้จะพามาดูนะครับ ทำไมนะครับหลังจากที่เราเก็บผลผลิตลำไยคิดตันนะครับหมดแล้วขอบใบมันจะแห้งมันจะไหม้ หรือนะครับเวลาเราปลูกนะครับช่วงที่มีผลผลิตหรือก่อนมีผลผลิตเนี่ย ก่อนออกดอกเนี่ยขอบใบมันถึงได้แห้งได้ไหม้นะครับ หลายต้นนะครับจะเป็นนะครับแต่บางต้นก็ไม่เป็นนะครับก็หนึ่งปัจจัยนะครับก็คือ นะครับที่ทำให้ขอบใบนะครับพวกนี้ นะครับลักษณะขอบใบที่แห้ง ขอบใบแห้งขอบใบไหม้อาการหนักนะครับก็จะลักษณะของการทิ้ง ครับทิ้งใบออกนะครับทิ้งใบทิ้งการออกสาเหตุหลักๆก็คือนะครับช่วงที่เราทำ ดอกนะครับก่อนหน้าเราทำดอกเนี่ยเราจะทำการงดน้ำนะครับใส่ปุ๋ยเร่งดอกนะครับเติมปุ๋ยเข้าไปแล้วงดน้ำ เพื่อนะครับเปลี่ยนจากตายอดให้เป็นตาดอก นะครับ เป็นการ คุมน้ำแล้วเติมปุ๋ยเข้าไปเพื่อให้ปุ๋ยเนี่ยไปช่วยเร่งจาก ยอดนะครับที่ช่วงนั้นนะครับจะออกมาเป็นลักษณะยอดอย่างนี้นะครับให้กลายเป็นช่อดอก มันก็เลยทำให้นะครับการขาดน้ำนะครับส่งผลการขาดน้ำก็ขอบใบเขาจะแห้งจะไหม้ลักษณะนี้นะครับแต่พอช่วงที่การเปลี่ยนจากตายอดเป็นดอกแล้วเราก็ให้น้ำสม่ำเสมอนะครับไล่น้ำขึ้นมา ใบก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับในรุ่นนั้นนะครับหลังจากนั้นนะครับก่อนที่เราจะเก็บผลผลิตนะครับ ก่อนที่ผมจะเก็บผลผลิตหรือการจะเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยเราจะทำการงดน้ำนะครับเพื่อไม่ให้ผลสุกเนี่ย ดูดน้ำเข้าไปเยอะเกินไปจนทำให้เนื้อเนี่ยครับไม่อร่อย หรือลักษณะของเนื้อที่ว่ามันฉ่ำจนเกินไป การงดน้ำนะครับทำให้ผลเนื้อมันค่อนข้างที่จะแห้ง ผลเนื้อแห้งอร่อยกรอบนะครับหอมกรอบแต่ถ้าน้ำเยอะนะครับ มันจะฉ่ำแล้วก็ไม่ กรอบเนื้อจะไม่กรอบบางครั้งนะครับอาจจะทำให้เนื้อเนี่ยเละจนเกินไปนะครับถ้าเราให้น้ำทุกวันสม่ำเสมอแต่ช่วงที่ เก็บผลผลิตนะครับก่อนเก็บผลผลิตเนี่ย เราจะทำการงดน้ำ การงดน้ำเนี่ยขึ้นอยู่กับนะครับ เจ้าของนะครับว่าจะงดกี่วันนะครับให้น้ำยังไง งดบ้างพรมน้ำบ้างแล้วแต่สภาพอากาศซึ่งนะครับปัจจุบันสภาพอากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงมากปีนี้นะครับหลายแปลง นะครับหลายต้นนะครับหลายเจ้าหลายที่เนี่ยเกิดปัญหาคือดอกร่วงลูกร่วงผลผลิตติดน้อย นะครับเหมือนต้นเนี่ยติดก็ติดมาเยอะ ทิ้งหมดก็ขึ้นยอดใหม่นะครับดังนั้นก็คือสภาพอากาศเป็นตัวแปรสำคัญ บวกกับนะครับพอช่วงเราจะเก็บเนี่ยเราจะงดน้ำปนน้ำเนี่ยครับเนี่ยช่วงนี้ก็คือผมเก็บลูกหมดแล้วใบก็จะกลับมาเป็นลักษณะอย่างนี้เหมือนเดิมก็คือขอบใบแห้งขอบใบไหม้ นะครับแต่พอนะครับเราเก็บผลหมดสิ่งที่เราต้องทำตามเลยก็คือ อัดน้ำเข้าไปนะครับทุกวันวันละครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงเพื่อให้นะครับยอด ตัวยอดใหม่ที่กำลังจะออกลักษณะอย่างนี้นะครับ มันยอดมันบาน นะครับใบแก่มันจะไม่แห้งไม่ไหม้ ครับยอดที่กำลังจะออกชุดนี้นะครับเราจำเป็นจะต้องอัดน้ำเข้า ให้เยอะที่สุดนะครับให้เยอะให้กินน้ำเยอะที่สุดแล้วใบที่ออกมามันจะไม่แห้งไม่ไหม้ชุดเก่านะครับที่แห้งที่ไหม้พวกนี้เป็นไรครับเขาก็แก่ไปด้วยเขาจะทิ้งใบไปเองครับทิ้งใบไปเองแล้วก็จะขึ้น อ่าเนี่ยครับเมื่อกี้ขึ้นมาแขนง อ่านี่ขึ้นมายอดใหม่ตอนนั้นนะครับก็จะ ใบจะสมบูรณ์เอง นะครับสาเหตุที่เกิดนะครับ ไม่ใช่เกิดจากในกลุ่มของเชื้อรานะครับไม่ใช่เกิดจากอ่าศัตรูใดๆนะครับเกิดจากศัตรูมนุษย์นะครับก็คือเราเนี่ยครับไปงดน้ำนะครับให้น้ำไม่เพียงพอนะครับแล้วยอดนะครับ ที่ออกมาใหม่เนี่ยถ้าเราให้น้ำเพียงพอเนี่ยยอดออกมาใหม่เนี่ยใบเขาจะไม่แห้งไม่ไหม้นะครับ จุดนี้เพราะว่าเราทำการ นะครับไม่ให้น้ำ แล้วประจวบกับจังหวะนะครับช่วง พฤษภาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ย เป็นสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงเยอะมากนะครับแล้ง ร้อนฝนตกฝนตกเสร็จแดดออกแดดออกเสร็จอบอ้าวอบอ้าวเสร็จ แดดออกอีกเป็นลักษณะนี้อยู่นะครับ อ่าประมาณตั้งแต่เมษาถึงพฤษภามันทำให้สภาพต้นไม้เนี่ยค่อนข้างที่จะปรับตัวยากนะครับดังนั้นการที่เรามาให้น้ำเนี่ยมันก็ยากเหมือนกันบางครั้งนะครับฝนตก แต่ตกไม่เยอะนะครับ ตกเสร็จแดดออกร้อนอบอ้าวนะครับเราไม่ได้ให้น้ำซ้ำนะครับ ดินข้างล่างยังไม่ชื้นเลยนะครับมันไม่ได้น้ำแล้วอากาศมันอบอ้าวอีกมันทำให้พวกใบพวกนี้ครับมีปัญหาในเรื่องของขอบใบแห้งขอบใบไหม้รักษาอย่างเดียวที่ผมทำอยู่นะครับก็คือ ผมจะใช้วิธีการให้น้ำเข้าไปนะครับ ให้น้ำบำรุง ใบนะครับ เพื่อให้ใบเนี่ยเขาสมบูรณ์ ถ้าแห้งไหมเนี่ยผมไม่เคยฉีดยาไม่เคยฉีดอะไรเลยนะครับแต่เราใช้วิธีการให้น้ำเข้าไป นะครับพอหมดลูกนะครับตัดผลผลิตออกหมดเนี่ยสิ่งที่เราทำก็คือหนึ่งอัดน้ำเข้าไปสองใส่ปุ๋ยบำรุงนะครับพื้นต้นนะครับผมจะใส่สิบศูนย์สี่ซึ่งเป็นอินทรีย์เคมีนะครับถ้า ต้นของเรานะครับลักษณะ ใบข้างในเหมือนเนี่ยขอบแห้งขอบไหม้ใบโทรมใบไม่สมบูรณ์ นะครับห้ามใส่ปุ๋ยเคมีนะครับห้ามใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ แต่ถ้าใบเราลักษณะอย่างเนี้ย สดใสนะครับหลังจากหมดลูกแล้ว ใบก็สดใสอยู่ใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้าหรือปุ๋ยเคมีได้นะครับแต่ถ้าเจอลักษณะเมื่อกี้ที่ผมให้ดูเนี่ย ผมไม่แนะนำนะครับให้ใส่เคมี ในลักษณะนี้ใบถือว่าสมบูรณ์สามารถใส่ได้แต่ว่าผมจะใส่ในตัวของอินทรีย์เคมีก่อน เหมือนกับที่เรานะครับไปโรงพยาบาลแอดมิดอยู่โรงพยาบาลนะครับ ออกกลับมานะครับร่างกายยังไม่สมบูรณ์นะครับเหมือนผู้หญิงไปคลอดไปท้องเนี่ยกลับมาเนี่ยจะกินผัดเผ็ดเลยหรือเกี๊ยงส้มเลยหรืออาหารรสจัดเลยนะครับมันก็จะทำให้นะครับ ไม่ดีนะครับต่อสุขภาพนะครับต่อระบบที่มันอ่า ต้องการฟักฟื้นเหมือนต้น ลำไยคิดตันเหมือนกันนะครับเขาเป็นลูกมา เขาอาหารไปเลี้ยงลูกจนหมดนะครับเหลือในลำต้นไม่มากถ้าเราให้เคมีนะครับหรือให้ ให้ของแรงเข้าไปเนี่ย การฟื้นเนี่ยนะครับมันก็จะมีผลนะครับแต่ถ้าเป็นอินทรีย์เคมีเหมือนอาหารอ่อนที่เรากลับมาแล้วทานอาหารอ่อน นะครับอาหารอ่อนพอเราประคองได้เราก็ให้อาหารหลักเป็น ของที่ มีความเข้มข้นสูงขึ้นได้ครับดังนั้นก็คือผมจะใส่อินทรีย์เคมีสิบศูนย์สี่ก่อนแล้วหลังจากนั้นเราจะเติมเคมีสิบห้า สิบห้านะครับ เพื่อสะสมอาหาร ตอนนี้ก็คือเราฟื้นต้นก่อนนะครับฟื้นต้นเสร็จ เราก็จะสะสมอาหารแล้วก็สะสมอาหารอีกรอบหนึ่งแล้วก็เปิดตาดอกนะครับ ขอบใบแห้งขอบใบไหม้นะครับไม่จำเป็นต้องฉีดยานะครับผมแนะนำให้เพิ่มน้ำ เพิ่มน้ำเพิ่มน้ำเพิ่มน้ำเข้าไปนะครับจนใบมันสวยสมบูรณ์ นะครับแล้วก็ มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับแต่ถ้าของใครเนี่ยให้น้ำตลอดโดยไม่ ไม่กงดน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นทำดอกไม่ว่าจะเป็นในช่วงเก็บเกี่ยวลูกเนี่ยใบจะไม่ค่อยเป็นเชื้อรา หรือที่ทุกคนว่าเป็นเชื้อราก็คือขอบใบแห้งขอบใบไหม้เนี่ยจะไม่ค่อยเป็นนะครับแต่ถ้าเราควบคุมเล่นโดยการหดน้ำให้น้ำเล่นปุ๋ยพวกนี้ครับมันก็จะเจอปัญหาบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับต้นไม่เป็นไรนะครับ เป็นลูกออกลูกเหมือนเดิมนะครับต่อให้ใบแห้งใบไหม้นะครับผม โอเคนะครับ อันนี้คือจะมาใส่ปุ๋ยนะครับฟื้น อ่า หลังจากเก็บเกี่ยวนะครับหลังเก็บเกี่ยวนะครับหลายคนไปใส่ เคมีสูตรสิบห้านะครับซึ่งผมไม่ค่อยแนะนำนะครับผมแนะนำให้ใส่อินทรีย์เคมีก่อนนะครับเพื่อเป็นอาหารอ่อนให้กับลำต้นก่อน ครับกินอาหารอ่อนเสร็จนะครับก็ไปลงเคมีไอ้นั้นก็ไม่เป็นไรนะครับให้เขากินอาหารอ่อนก่อน เนี่ยพอเราไปเราตัดเนี่ยเราจะตัดอย่างนี้เลยนะครับตัดลักษณะนี้เดี๋ยวปีหน้านะครับปีหน้าหรือปลายปี เรามาเจอกันใหม่นะครับผม กับผลผลิตในสวนลำไยคิตันม่วงจัมโบ้นะครับ ครบสี่ปีนะครับแปลงนี้ครบสี่ปีอายุสี่ปีนะครับผลผลิตปีนี้นะครับออกนะครับมีสองร้อยต้นออกทุกต้นนะครับเฉลี่ยนะครับประมาณสักสองตันได้นะครับปีนี้แต่ก็มีผลเสียผลเน่า โดนทำลายกิ่งหักนะครับกิ่งหักโดยโดยลมเนี่ยน่าจะประมาณสักเกือบนะครับห้าสิบกิโล นะครับเพราะว่า หักเยอะมากแล้วที่เจอศัตรูก็คือผีเสื้อตอนกลางคืนเจาะก็หลักหลายร้อยกิโลเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับฝากติดตาม YouTube ปานเป็นจุบันไม้ด้วยครับสวัสดีครับผม